เพียงเธอมองให้ลึก มองให้ซึ้งถึงในดวงตา แล้วเธอจะได้เห็นความจริง คนคนหนึ่งต้องทรมานแค่ไหน แท้ที่จริงตัวฉันที่เธอว่าใจร้าย ก็มีจิตใจ
เชิญค่ะ
ซอยน้อย จัดกับข้าวสองที่นะ
ให้ใครอ่ะ
คุณออนกับเพื่อน
อ้าวคุณออนเพิ่งออกไปงานเลี้ยงเมื่อกี้ทำไมกลับมาไวจัง
ก็นั่นน่ะสิฉันก็แปลกใจอยู่เหมือนกันน่ะว่าทำไมคุณออนถึงได้กลับมาตอนไหนก็ไม่รู้
คงกลับมาตอนที่คุณสมวงกำลังเข้าห้องน้ำมั้งคะ
นี่นางสายใจอย่ามากวนประสาทฉันนะ
ฉันไม่ได้กวน ก็มีแค่ตอนนอนกับตอนคุณสมวงเข้าห้องน้ำเท่านั้นแหละ ที่คุณสมวงไม่ได้ดูแลบ้านฟ้าหยาด และถ้าคุณออนไม่ได้กลับมาตอนที่คุณสมวงเข้าห้องน้ำ คุณสมวงก็ต้องเห็นสิคะ นอกจากว่าคนที่อยู่ในบ้านอ่ะ จะไม่ใช่คุณออน
เฮ้ย
บ้า ถ้าไม่ใช่คุณออนอ่ะแล้วจะเป็นใคร
ขออย่าให้เป็นอย่างที่คิดเลย
ป้าคิดอะไรอยู่อะครับ
ฉันจะคิดอะไรก็ไม่ต้องมายุ่ง จัดกับข้าวกันให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวฉันจะมายกไปขึ้นตึกเอง
ออน ออน คุณออนครับ คุณออน คุณออนอยู่ไหนอะ คุณออน ออน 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 เฮ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะ ทำไมบ้านเงียบจังอะออน
คุณแม่กับพี่อิดออกไปข้างนอก ส่วนคนรับใช้อยู่ที่เรือนเล็ก บ้านเงียบแบบนี้ ไม่ดีเหรอคะ จะได้ไม่มีใครมาจุนจ้านกับเรา
ก็ ดีครับ ทำไม วันนี้ออนดูแปลกๆอ่ะ ไม่เห็นเหมือนทุกวันเลยอ่ะ
แปลกยังไงคะ
ก็ ดูเซ็กซี่ ลึกลับ แต่ก็ยังสวยเหมือนเดิมอ่ะ
แล้วกิ่งชอบแบบไหนล่ะคะ สวยเซ็กซี่ หรือว่า เรียบร้อย น่ารัก
แบบไหนผมก็รักออนครับ
ปากหวานแบบนี้นี่เอง พี่ออนถึงได้รักนักรักหนา
ออนว่าไงนะครับ
ออนหมายความว่า กิ่งปากหวานแบบนี้นี่เอง จะไม่ให้ออนรัก ไม่ให้ออนหลง ได้ยังไงคะ
ถ้ารักผม ก็ไปอเมริกากับผมสิครับ ออนตัดสินใจแล้วใช่ไหม
ค่ะ ออนตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่ายังไงครับ
ตัดสินใจว่า ออนจะไม่ไปกับคุณ
ทำไมล่ะออน
ออนอยากอยู่กับครอบครัวของออนที่นี่
แล้วครอบครัวของเราล่ะ ครอบครัวที่มีออนมีผมแล้วก็มีลูกของเราอ่ะ
ครอบครัวของเรามีเพียงครอบครัวเดียวคือครอบครัวมหาเวท ไม่มีครอบครัวอื่น
ไม่มีครอบครัวอื่น ออนหมายความยังไงอ่ะออนบอกผมสิคืออะไรออนหมายความว่ายังไง
หมายความว่าเราเลิกกัน
อะไรนะ
ได้ยินไหมเราเลิกกัน ได้ยินไหม
ออนคือ
คุณกลับไปได้แล้ว
ออน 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 คุยกันให้รู้เรื่องก่อนสิออน ออน
ฉันไม่มีอะไรจะพูดฉันพูดไปหมดแล้ว
เมื่อกลางวันเรายังคุยกันอยู่ดีๆอยู่เลยอ่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณทำไมคุณถึงบอกเลิกผม
เพราะฉันไม่ได้รักคุณแล้ว เหตุผลแค่นี้คงจะพอนะที่ทำให้เราเลิกกัน
เดี๋ยว ผมไม่เชื่อ ออนรักผมออนอยากแต่งงานกับผม ออนไม่มีวันทำแบบนี้ แม่คุณใช่ไหมแม่คุณบังคับให้คุณทำแบบนี้ใช่ไหม
ไม่มีใครบังคับฉันทั้งนั้น ฉันทำทุกอย่างด้วยตัวฉันเอง
ไม่จริงอ่ะ ออนไม่มีวันทำแบบนี้ ออนไม่ทำแบบนี้แน่ๆ คุณไม่ใช่ออนใช่ไหม คุณไม่ใช่ออนใช่ไหม
ฉันนี่แหละออนชุมามหาเวท คนที่ไม่ได้รักคุณแล้ว ยอมรับความจริงเล่าไปจากชีวิตฉันซะ เอาไป
คุณไม่ใช่ออนใช่ไหม ออนไม่มีวันทำแบบนี้ คุณบอกมานะว่าคุณเอาออนไปไว้ที่ไหนคุณบอกมาคุณเอาออนไปไว้ที่ไหนคุณบอกมา
ออกไปเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ออก แกตายแน่
เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย แกเป็นคนหรือแกเป็นผีกันแน่เนี่ย ทำไมตาแกมีแสงแกมันตัวอะไรอ่ะ
ฉันจะเป็นอะไรไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าถ้าแกไม่ไป แกต้องตาย
แก